ใส่บรรยากาศบ้างก็ได้นะต้องถ่าย
เอาไปเล่นมาเล่นมาแล้วก็วิ่งมา
อ๋อสวยถ่ายปลาดิ โอ้ย โอ้ยเยอะมากเลย ทางนี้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  ลองมาดูฝั่งนี้มั่ง
ใหม่นะใหม่อยู่นี้
นั่งกันนั่งกันนั่งกันนั่ง โอ้ยสวย ปลาเยอะมากเลยอ่ะดูปลาดิ ว้าย
แต่ก่อนเลี้ยงตัวบ้างครับโห เลี้ยงแมว เคยเลี้ยง
วางตกนะลูก
ต้องให้เขา
มาซูมได้นะลูก
ซูมแล้ว
เดี๋ยวดูตัวนู้นรอตัวนู้นมาด้วย
ไอ ตัวนู้นอยู่อ่ะตัวนู้นสีน้ำตา
มาแล้วมาแล้ว
ลไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกำลังมากำลังมากำลังไม่น่ารักวิแล้วหน้าเหมือนกันเลยแม่
ตาเตอหน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ ไปหน้าเหมือนเลยอ่ะ หน้าเหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลยไปแล้วเข้าบ้านโพงโพรงโพรง
ตัวสามตัว
งั้นต้องอยู่ด้วยกัน นั่นเข้าไปแล้ว
มีเป็ดน้อยเป็ดน้อยโอ้
พอโพงก็หาไม่เจอ
กำลังทำความสะอาดเนื้อตัวอยู่ นี่ดู
อ่านคืนสวยมากเลย
โอ้ยน้องกระต่ายของเรา ก็มีฝาแฝดด้วยเมื่อกี้มาแล้ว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 
นี่มาแล้วไหมนะ สีน้ำตาลด้วยสีน้ำตาล
น่ารักจังอุ้ยแม่เหมือนกันเลยอ่ะแม่ดู
ขนเต็มหน้าเลย
ผ่าสากหน้าเดี๋ยวดู ข้างหน้าเขาผ่าเหมือนกันเลยอ่ะแต่นะคะสีน้ำตาล
นะ
เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
เอ้ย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 
เอาแล้ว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 
เอ้ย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 นั่นแน่
มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ
เอ้ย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 
มาทำไมอ่ะ
เอ้ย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  ยาอ่อน
มาแล้วมาแล้ว
นั่นเข้าบ้านไปแล้ว
โอ้ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เล็มหญ้าอยู่เล็มหญ้าโอเค
ถ่ายตาไปเลย ถ่ายตาไปเลย
นี่นะคะ น้องกระต่ายนะคะ วินอนตุดดึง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 เลย โอ้ปะเฮ้ยอันนี้เขากำลังเดินทางไปไหนกันนะเนี่ย
เขาเดินทางเหรอ
กำลังเดินทางไปบ้านโน้น
ไปไหนกันไปไหนกัน นี่มาแล้วมาเป็นทางแล้วมาเป็นทางแล้ว
บ้านโน้นบ้านโน้น นี่มาเป็นทางเลยเนี่ย
นี่มาเป็นทางแล้วมาเป็นทาง
เอากลับแล้วขากลับขากลับ <laughs> เออได้ขาไปแล้วขากลับ
นี่มาขากลับ
ขากลับโอ้ขากลับ ขากลับประชากรหนาแน่นมา
ไปเรื่อย
ก
ไฟเลย
โอ้ยนะ ขากลับประชากรหนาแน่นมาก อ๋อมารวมกระจุกกันอยู่ตรงนี้น้องครับน้องครับ
มีตัวหลักขาสูง